ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางมัดรวมฮานอยของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แนวทางมัดรวมฮานอยวันนี้นะคะ เจ๊ให้เด่นที่ หก ฟันที่ หก ค่ะ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า ตัวเน้น หกห้า ชุด สาม ตัว หนึ่งหกสอง แนวทางโดยเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ